สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผีเสื้อนะคะ หน้าตาก็จะมาประมาณนี้เลย เราก็จะมาเริ่มถักกันเลยนะคะ ครั้งนี้เราก็จะใช้เข็มเบอร์สามอีกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะผ่านไหมแบบนี้ก่อน แล้วเราก็ควักออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักหนึ่งโซ่ก่อนนะ มันจะได้อยู่ แล้วเราก็จะถักอีกเจ็ดโซ่นะคะ อันนี้เราก็ถักครบแปดโซ่แล้วนะคะ พอถักครบแล้วเราก็จะถักเหมือนกับเหมือนถักดอกไม้คลิปที่แล้วนะคะ เราก็จะถักลงข้างๆตรงนี้นะ มันมีลายอยู่ เอามาพลิกโซ่ได้เลยนะคะ พอข้างๆนี้เราก็จะจิ้มไปทีละทีละลายเลยแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จิ้ม แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ให้ครบหมดเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะถักใน ในข้างในนี้ด้วยนะคะ เราจะถักข้างในนี้ด้วยนะคะ ควักไหมขึ้นมาแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะทำแบบนี้นะคะ แบบนี้ทีละสอง ทีละคู่ ทีละคู่ แล้วก็จะควักไหมขึ้นมา แล้วก็จะเก็บสอง แบบนี้นะคะ ถักให้ครบเลย แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถัก ซี นะคะ ถักซีแล้วเราก็จะถักเหมือนลายเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ควักมาเรื่อยๆเลย จิ้มแล้วก็ควัก จิ้มแล้วก็ควักแบบนี้นะคะ อันนี้ทั้งหมดเราได้เจ็ดนะคะ รวมด้านล่างด้วย รวมด้านด้านในสิ แล้วเราก็จะเก็บทีละสองแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะเก็บเป็นคู่ หมดเลย นี่เราก็จะได้สองแถวแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถักสีเหมือนเดิมเลย พอถักสีแล้วเราก็จะถักเหมือนเมื่อกี้นี่เลยนะคะ เราก็จะควักขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย จิ้มแล้วก็ควัก จิ้มแล้วก็ควัก เราก็จะลดห่วงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราก็เหลือแค่ห้าพวงแล้ว รวมด้านล่างเราก็จะได้หกนะคะ แล้วเราก็เก็บเป็นคู่ เก็บเป็นคู่แบบนี้เลย นี่เราก็จะได้สามแถวแล้ว แล้วเราก็จะถักสีเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้เรากำลังทำปีกข้างบนนะคะ นี่พอเราถักสีแล้วเราก็จะถักเหมือนเดิมเลย จิ้มแล้วก็ควัก จิ้มแล้วก็ควักแบบนี้นะคะ แบบนี้ทั้งหมดเราก็จะรวบมาทีละสองแบบนี้นะคะ เป็นคู่แบบนี้เลย นี้แถวนี้เราก็จะถักสีทั้งหมดเลยนะคะ ถักสี แล้วก็เราก็จะถัก X นะคะ นี่เราก็จะได้ปีกแบบนี้นะคะ ปีกของผีเสื้อ อันนี้เราก็กลับมาถักโซ่อีกสี่โซ่นะคะ พอถักซีโซ่แล้วเหมือนเดิมเราพลิกมาเราก็จะเจอตรงนี้เลย เราก็จะ จิ้มแล้วก็ควักแล้วก็จิ้มแล้วก็ควักนะคะ แบบนี้เลย อันนี้เราก็ จะรวมด้านล่างด้วยเราก็จะได้ห้า ห้าห่วงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำทีละสอง ถักเก็บทีละสองแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะถัก ครั้งนี้เราไม่ถักสี่นะคะ เราก็จะถัก จิ้มแล้วก็ควักจิ้มแล้วก็ควักแบบนี้เลย แล้วเราก็จะถักแบบนี้ นี่ก็เก็บเป็นคู่ ครั้งนี้เราก็จะถักแค่สองแถวนะคะ อันนี้เราก็จะถัก ซี หมดเลย พอถัก ซี ครบแล้วข้างในนี้เราก็จะถัก X นะคะ ข้างในนี้เราก็จะถัก X นะ พอถัก X แล้วเราก็จะได้ครึ่งตัวแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถักเหมือนเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ เราก็จะถักซีโซ่เลย พอซีโซ่แล้วเราก็พลิกมาเราก็จะเจอตรงนี้ แล้วเราก็จิ้มแล้วก็ควักนะคะ จิ้มแล้วก็ควัก ให้มันครบนะคะ หลักแรกมันก็ไม่ต้องจิ้มก็ได้นะคะ อาจจะยากนิดนึง พอครบแล้วเราก็จะ เก็บทีละคู่ทีละคู่นะคะ แบบนี้ อันนี้เราก็จะถักแถวที่สองนะคะ แถวที่สองเราก็จะไม่ถัก C นะคะ เราก็จะเริ่มแบบนี้เลย แบบนี้ แล้วเราก็ถัก ทีละคู่ทีละคู่เหมือนเดิมเลย ปีกด้านล่างนี่เราก็จะถักแค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะถัก C เราก็จะถัก C ไปทั้งแถวนะคะ แล้วเราก็จะถัก X นี่ เสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่ประมาณห้าโซ่นะคะ เราก็จะถักห้าโซ่เหมือนเดิมแล้วเราก็ควักมาแบบนี้นะคะ ควักมาแล้วจิ้มแล้วก็ควัก จิ้มแล้วก็ควักให้ครบเลยนะคะ แล้วเราก็เก็บเป็นคู่ทีละสองทีละสองแบบนี้เราก็จะได้หนึ่งแถวนะคะ แถวที่สองเราก็จะถักหนึ่งโซ่ก่อนนะ แล้วเราก็จะจิ้มแล้วก็ควัก ฝั่งนี้เราก็จะถักเพิ่มหลักนะคะ ฝั่งนู้นเราก็จะถักลดห่วง อันนี้เราก็จะเก็บทีละสองทีละสองนะคะเราก็จะได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะถักหนึ่งโซ่เหมือนเดิมเลย แล้วเราก็จิ้มควัก จิ้มแล้วก็ควักให้ครบเลยอย่าลืมข้างในนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บเป็นคู่เลยนะคะ ทีละคู่ ทีละคู่ เสร็จแล้วเราก็จะเป็นรูปร่างเหมือนกับผีเสื้อนะคะ เราก็จะมาถักอีกแถวหนึ่งนะ เราก็จะถักหนึ่งโซ่ แล้วก็จิ้ม จิ้มลงข้างๆแบบนี้ แล้วก็ควัก จิ้มแล้วก็ควักให้มันครบหมดเลยนะพอครบหมดแล้วเราก็จะทีละเก็บทีละสองทีละสองเลยนะคะแบบนี้เลย อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะปิดสีให้หมดเลยนะคะนี่เราก็จะถักทีทั้งแถวเลยนะคะ พอถักเสร็จแล้วเราก็จะถัก X ปิดเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็ปิดไหมได้เลยนะ แล้วก็ปิดไหมแล้วเราก็จะตัดไหมทิ้งได้เลย แบบนี้ แล้วไหมที่เหลืออยู่เราก็จะดึงได้นะคะ ไหมที่เราทำครั้งแรกไว้อะ ไหมนี้นะ เราก็เอามาดึงได้เลยนะคะ ดึงให้มันแน่นๆเลย อันนี้เราก็ดึงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ตัวผีเสื้อมาแล้ว แบบนี้ แล้วเราก็จะเหลือไหมสองเส้นบนนี้นะคะ เราก็เอามามัดได้เลย มัดแน่นๆนะคะ ถ้าเรามัดแน่นก็คือมันจะเคลื่อนไป แล้วมันก็จะไม่สวยนะคะ มัดแล้วก็ตัดทิ้งได้เลย อันนี้เราก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตัวผีเสื้อมา แล้วเราก็จะเอาไหมสีดำมาเป็นตัวของผีเสื้อนะคะ เราก็จะได้ไหมสีดำมาแล้วนะคะ แล้วก็ตัดประมาณนี้ แล้วเราก็เอามาพันแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดเข้าด้วยกัน มัด มัดให้ปมมันอยู่ข้างบนนะคะ แบบนี้เลย และเราก็ตัดพอเหมาะนะคะ แบบนี้ นี่ยาวไปนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ การทำผีเสื้อของเรา นี่ผีเสื้อของเราสวยไหมเอ่ย ถ้าใครที่ดูมาจนจบคลิปฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ